อุ้ย เอาตัวนี้เกี่ยวอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยหลุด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  หมายเดิมๆเพิ่มเติมคือหญ้ารก โอเคครับตอนนี้เราถึงหมายแล้วฮะหมายเดิมฮะ สวัสดีครับพี่ๆนานาที่เคารพรักทุกท่านนะครับพบกับช่อง Kru.MettFishing-เบาะอือลือเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีเวลาได้ไปหาใหม่นะฮะกลับมาหมายเดิมนะฮะที่ ไม่ได้มาประมาณ2เดือนนะครับกลับมาหมายเดิมเมื่อกี้เห็นปลาสลิดครับลอยขึ้นเยอะเลยครับไม่ได้เอาเหยื่อปลาสลิดมาด้วยแต่ว่าที่เนี่ย มันชอบอาหารพวกไฮเกรดนะครับดูว่าปลาสลิดจะกินไหมนะครับ ไปดูนะครับว่าวันนี้จะได้แต้มนะได้แต้มไหมกี่แต้มนะครับ อุ้ยหลุด โอ้ยหลุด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  โอ้โหโดนเต็มปากเลยเมื่อกี้ โอเคครับตัวแรกมาแล้วพี่ๆนะ มันต้องแบบนี้ครับ เต็มปากเต็มคำเลย นี่ครับพี่ๆนะ ไซส์สวยเลยนะครับเนี่ย ไซส์เต็มมือครับ นี่ครับไซส์เต็มมือแล้วฮะดูครับ ปลากินไฮเกรดครับผมไฮเกรดกุ้งครับ <laughs> ปลาสลิดกินไฮเกรดกุ้งครับนี่ครับ โอ้ยโอเคครับได้ตัวนะพี่ๆนะ สวยๆอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ดูครับ ไซส์ครับพี่ๆนะเต็มฝ่ามือแล้วนะครับ ไซส์สวยมากครับ เต็มฝ่ามือครับ อุ้ยเอาตัวนี้เกี่ยวอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยหลุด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  หลุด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  โอ้โหเกือบหลุดครับตัวนี้ผมตกแล้วมันเกี่ยวหางครับดูนะครับนี่ฮะเกี่ยวตรงนี้ฮะ เกี่ยวหางครับ อย่างดีที่ได้มานะครับตัวใหญ่มากครับปลาสลิดที่นี่ดีหน่อยนะครับไม่เรื่องมากครับ ไฮเกรดกุ้งมันก็กินครับถือว่าแจ่มเลยครับพี่ๆนะ very good ครับ โอ้ยหลุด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  โอ้ยตัวนี้วัดไม่ติดครับ ไม่ติดแล้ว เหยื่อก็หมด อุ้ยตก ตกเลยนะผู้ชม โอ้ตกตรงหน้าเลย เว้ยเนย ให้ตายเดี๋ยวตกตรงหน้าเลย ไปเปลี่ยนตะขอเบ็ดมาแล้วนะครับให้มันใหญ่ขึ้นนะครับนี่ครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้ไหม โอ้ยนี่ครับเป็นไงเป็นไง เป็นไงครับ พอเปลี่ยนตะขอเบ็ดมาปุ๊บนี่ได้เรื่องครับ นี่ครับ เปลี่ยนตะขอเบ็ดมาปุ๊บนี่ได้เรื่องนะครับพี่ๆนะนี่ครับสายสวยฮะ โอ้ยหลุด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  มือตกไปเยอะครับฝีมือผมตกไปเยอะหลังจากที่ไม่ตกปลาสลิดนานนะครับปลาสลิดผมห่างหายจากการตกปลาสลิดไปนี้ โอ้โห3 เดือนได้แล้วมั้งครับ น่าจะ3 เดือน4 เดือนแล้ว นี่เพิ่งกลับมาตกครับยังจับจุดจับจังหวะอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ต้องรื้อฟื้นนะต้องรื้อฟื้น นี่ครับได้อีกตัวแล้วนะครับเมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายคลิปครับนี่สายสวยครับ โอเคครับลงไปอีกรอบครับ หย่อนให้เข้าปากมันเลยนะฮะ มันจะได้ชอบ เอาไป หย่อนเข้าปาก เป็นไงล่ะหย่อนเข้าปากเลย ไงล่ะ โอเคครับนี่ครับ หย่อนเข้าปากเลยนะฮะเต็มๆครับผม ปลาสลิดมันไม่ค่อยกินนะฮะ กินเบาๆ โอ้ย พอบอกว่ามันไม่ค่อยกินปุ๊บมาแล้วครับ นี่นะครับไซส์สวยอยู่ครับ พี่ๆนะ นี่นะครับ สวยงามครับสวยงามสวยงาม นี่ครับโดนอีกตัวแล้วครับเมื่อกี้ลืมเปิดกล้องครับผม กล้องแบตหมดพอดีชาร์จแบตครับเมื่อกี้ โอเคครับ โอ้ยวัดไม่โดนนะ อีกแล้ววัดวืดอีกแล้ว คนอาจสงสัยว่าบ่อนี้เป็นบ่อเลี้ยงหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับมันเป็นบ่อร้างนะฮะ เป็นบ่อร้างนะฮะ ตรงโน้นนะฮะมันจะเป็นทางตรงโน้นนะฮะฝั่งโน้นจะเป็นทางน้ำเข้าฮะน้ำเข้าฝั่งโน้นนะฮะมันก็เลยมีปลานะครับพวกปลาสลิดปลาพวกนี้จะเข้ามาอยู่ในบ่อนี้เยอะฮะ ไปเปลี่ยนคันแล้วก็เปลี่ยนชุดสายให้มันเล็กลงเหมือนเดิมนะ หวังว่ามันจะกินฮะ เพราะว่าตัวใหญ่ๆไม่ตัวใหญ่ๆไม่ค่อยลอยขึ้นมาแล้วนะฮะเหลือแต่ตัวเล็กๆ มันขึ้นกลับมากินผิวน้ำอีกแล้วนะฮะ ถ้าผิวน้ำแบบนี้เราก็ต้องหย่อนผิวน้ำ รับรองได้เรื่องแน่ฮะ มาเลย เป็นไง ผิวน้ำ โอ้โหนึกว่าตกหายแล้วฮะอยู่นี่อยู่ครับ เสียของการใช้ตะขอเบ็ดเล็กนะฮะมันจะชอบหลุดครับ ชอบหลุด อุ้ยหลุด หลุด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  ตอนนี้ก็อากาศเริ่ม ร้อนมากๆแล้วนะฮะแล้วก็ปลาก็ไม่กินแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาสรุปผลงานกันก่อนนะครับ ผลประกอบการครับผม โอเคครับ นี่ครับได้ไม่เยอะครับก็ ประมาณ10น่าจะประมาณ10แต้มอยู่ครับผม น่าจะประมาณ10แต้มไซส์สวยๆทั้งนั้นนะครับโอเคครับผม ยังไงก็ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมที่น่าแปลกใจก็คือ ปลาสลิด มันกินไฮเกรดกุ้งครับผม เข้าท่าดี ต่อไปก็ไม่ต้องไปเตรียมอาหารอย่างอื่นแล้วนะครับไฮเกรดกุ้งมันก็กินนะฮะ แสดงว่า มันกินจนมันชินละ เนาะน่าจะมีคนมาตกนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ